สวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ เวลาเดิม 18.30 น.ของทุกวันในเรื่องการเกษตรนะครับ โดยวันนี้ผมจะพามาดูวิธีการทำหัวเชื้อ ไล่แมลง เพลี้ย หนอน รวมทั้งมด ตามมาดูกันเลยครับ วัสดุและอุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้จะมีเปลือกมะนาวจำนวน 5 ลูกเหล้าขาวจำนวน 1 ขวดเล็ก ในเปลือกมะนาวนี้นะครับ จะมีรสเปรี้ยวและมีกรดแล้วก็จะมีน้ำมันหอมระเหย เหมาะแก่การไล่แมลงเพลี้ยหนอนได้แน่นอนนะครับ แล้วก็เหล้าขาวนี้นะครับ ในเหล้าขาวจะมีสารยาเมาและมีแอลกอฮอล์ที่จะช่วยดึงน้ำมันหอมระเหยจากเปลือกมะนาวนี้นะครับ มาช่วยในการทำให้ไล่แมลงศัตรูพืชได้นะครับ โดยขั้นตอนแรกเราจะนำมะนาวนะครับ ลงไปใส่ในกระป๋องก่อนนะครับ และหลังจากนั้นเราจะนำเหล้าขาวลงไปผสม หรือว่าลงไปทำการหมักเปลือกมะนาวเลยนะครับ กลิ่นจะโชยๆแบบนี้นะครับ เหมาะแก่การไล่แมลงเพลี้ยหนอนได้แน่นอนครับ และหลังจากที่เราทำการเทส่วนผสมทั้งหมดลงไปในกระป๋องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการปิดฝาไว้แบบนี้นะครับ แล้วนำไปเก็บไว้ในที่ร่มเพื่อทำการหมักเป็นเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวหลังจาก 24 ชั่วโมงแล้วเราจะกลับมาดูกันอีกทีครับ หลังจากที่เราหมักเปลือกมะนาวกับเหล้าขาวไว้ผ่านไป 24 ชั่วโมงแล้วนะครับ เราจะมาเปิดดูนะครับ กลิ่นฉุนมากเลยนะครับ สำหรับเปลือกมะนาวกับเหล้าขาวนะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับ ว่าความเปลี่ยนแปลงของเปลือกมะนาวจะเป็นแบบใดนะครับ ดูนะครับ เปลือกมะนาวก็จะออกซีดๆแบบนี้นะครับ แล้วก็น้ำออกโทนออกเหลืองๆเลยนะครับ ในการใช้นะครับ เราจะต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าเป็นสารที่เข้มข้นจากเหล้าขาวนะครับ ที่มีฤทธิ์ร้อนแรงนะครับ เราจะใช้ปริมาณแต่น้อย เราจะใช้น้ำนะครับจำนวน 2 ลิตรนะครับ กับน้ำยานี้นะครับ สูตรเข้มข้น เราจะใช้น้ำยาจำนวน 1 ช้อนโต๊ะ และหลังจากนั้นเราจะทำการปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับระหว่างน้ำยากับน้ำ สำหรับน้ำยาสูตรเข้มข้นนี้นะครับเราสามารถนำไปฉีดพ่นต้นไม้เพื่อทำการไล่แมลงต่างๆเพลี้ยต่างๆหนอนต่างๆรวมทั้งมดนะครับ ใช้ได้นะครับอาทิตย์ละ2 ครั้งนะครับ เมื่อเราทำการผสมน้ำยาที่เหลือนะครับเราจะต้องทำการเก็บไว้นะครับในการเก็บรักษานะครับเราจะต้องเขียนไว้หน้าขวดหรือหน้ากระป๋องนะครับว่าน้ำยานี้นะครับน้ำยาไล่แมลง จากอะไรครับจากเปลือกมะนาวและเหล้าขาวนะครับเพื่อกันลืมนะครับ ในการเก็บรักษานี้นะครับ เราสามารถเก็บไว้ได้นานเลยนะครับยิ่งนานยิ่งดีนะครับสารหอมระเหย ที่อยู่ในเปลือกมะนาวนี้นะครับก็จะออกมามากกว่าเดิมนะครับและใช้ประโยชน์ในการไล่แมลงเพลี้ยหนอนต่างๆได้แน่นอนครับ แล้วเราไปเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูวิธีการฉีดพ่นเพื่อไล่แมลงและกำจัดแมลงต่างๆที่สวนผักของเราเลยครับ สำหรับต้นมะนาวที่เกิดโรคแบบนี้นะครับเกิดขึ้นนิดหน่อยแล้วนะครับมีใบไหม้นะครับแล้วก็มีเพลี้ยแมลงมารบกวนนะครับเราเอาน้ำยาฉีดพ่นไปได้เลยครับเราสามารถฉีดพ่นได้อาทิตย์ละ2 ครั้งนะครับ กลิ่นของเหล้าขาวที่โชยๆแบบนี้นะครับและ สารหอมระเหยที่อยู่ในลูกมะนาวนะครับหรือเปลือกมะนาวนะครับจะทำการไล่แมลงเพลี้ยหนอนต่างๆได้แน่นอนครับ ในการฉีดพ่นเราต้องฉีดพ่นให้ทั่วต้นเลยนะครับเพื่อรักษาและป้องกัน และคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอย่างไรฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับและคลิปนี้นะครับอาจจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆบ้างนะครับ เรานำเหล้าขาวและเปลือกมะนาวที่ผสมทำน้ำยานะครับฉีดพ่นลงไปเลยครับ กลิ่นของเหล้าขาวที่ฉุนๆและสารหอมระเหยที่อยู่ในเปลือกมะนาว ในการไล่แมลงและกำจัดแมลงได้แน่นอนครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆตามชมคลิปหน้าต่อไปเลยนะครับขอบคุณมากครับจากวิไทย p.channel ครับผม